สวัสดีครับ เพื่อนๆใน TikTok นะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งการเลี้ยงหอยโข่งหอยเชอรี่เฮ็ดเล่นๆครับ สั่งกระชังมากระชังบก ความยาวก็เมตรหนึ่งครับ เอ้ยความยาวสองเมตร ความกว้างเมตรหนึ่งก็ได้หอยโข่งมาครับ หอยโข่งกับหอยเชอรี่ไปเก็บเอาอยู่นำทุ่งเฮาเนี่ยครับ <coughs> เก็บมาเลี้ยงหลายเติบเอามาเลี้ยงรู้สึกว่าสิเข้าท่าอยู่ครับเข้าท่าอยู่อาหารเฮาก็ให้บ่ยากครับ เอาใบกล้วย เอาใบกล้วยให้เพิ่นกินครับ กินดีเด้อเห็นว่าเอามาลงประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่เริ่มไข่แล้วครับ เริ่มไข่แล้วเริ่มไข่แต่ว่าอาหารเพิ่นน่ะหาง่ายครับ เอาใบกล้วยให้เพิ่นกินเด้อใบกล้วยนี่เห็นว่าเพิ่นจับอยู่นี่ครับ กินดีอยู่บ้านนี้เราก็เอาบ่มีแต่หอยนะครับมีมีปลาดุก ลูกปลาดุกก็เอามาอนุบาลไว้ซื้อลูกปลาดุกมาอนุบาลไว้ยำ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 แต่ว่าเอาหอยนั่นเพิ่นกินดีเด้อครับใบกล้วยถ้าเลี้ยงหอยน่ะคือเอาใบกล้วยให้กินเพิ่นสิกินดีเห็นบ่แต่ว่าลูกปลาดุกอะเพิ่นเลี้ยงบ่ยากปลาดุกเพิ่นกินหลายจักหน่อยคราวเดียวเพิ่นก็ใหญ่นะครับลูกปลาดุก แต่ว่าหอยนี่ลองเบิ่งลองเลี้ยงเบิ่งครับนี่แต่ว่าหาแนวให้เพิ่นกินง่ายครับเอาใบกล้วยเลยใบกล้วยให้เพิ่นกินนี่เพิ่นกินแต่ว่ารู้สึกว่าสิดีอยู่ลองเลี้ยงลองเฮ็ดเบิ่งเล่นๆครับเฮ็ดคลายเครียดเฮ็ดเล่นๆซื่อๆพอผ่อนคลายได้อยู่นี่เห็นว่าเลี้ยงเพิ่นก็เริ่มไข่แล้วเอามาลงประมาณสองอาทิตย์นี่เริ่มไข่แล้วเริ่มไข่สวัสดี